โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่ ช่อง pogpongintajag ครับ วันนี้ก็ผมจะมาลองโหมดใหม่ที่ แอดมินเพิ่งเอามาครับ มันชื่อว่าโหมด multi class ใช้คือกดใช้มีโอกาสคิวที่ ได้หลายครั้งสองหรือสามครั้ง แล้วก็คิว Challenger ลด cooldown ครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ดีนะครับ เราจะมาลองดูว่า อาเรนน่ะ จะเป็นยังไงกับโหมดนี้ เอาล่ะไปดูกัน เอา มันได้เป็นสุ่ม ไม่ เอลสู
Another one.
แมว แมว
Another one.
ไอริ
Another one.
แมว
Another one. Another one. Another one.
แมว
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 Another one.
แมว อุ๊บเอาอ่ะ ลองเอลสูก็ได้ ผมก็ใช้สิทธิ์นี้ตาม ลำดับหนึ่ง อะไรเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นโหมดสุ่ม ถ้าผมสุ่มได้อะไรจะต้องดีกว่านี้ เอาเถอะสุ่มเล่นแล้วกัน โอเคกดเสร็จแล้ว กดใช้สกิลการปกติ โอกาสออกหลายครั้งคิวชาเลนเจอร์ โอเครับทราบ โอ้ เอา ทีนี้ มาดูกันว่า มันจะทำอะไรกับสกิลนี้ของเราไหม เป็นกูดานเร็วแฮะ โอ้ย จะแรงไปถึงไหนเนี่ย ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์คลิปอยู่ แต่ว่ายิงไม่โดนนะ ยังไม่โดนคลิปแต่ไปโดนคน โอเคดูกว่าจะโดนโอ้ย ลงมาเร็ว โดน ตูน โอ้ย เอา สองแครี่ ด้วยพลังสองแครี่มีจริงด้วย แล้วก็แม่วานบอกไว้ตรงนี้ แล้วก็มาช่วยป่าตี มังกรโอ้แรงจัด นี่ผมเห็นนั้นของเขาออกมาเกินสอง โอ้ อ้าวยกเลิก เอาปิดปุ่ม มึงไปโดนอันตีเนี่ยโอ้โหมือลั่นอีกแล้ว สรุปไม่ได้ทำอะไรเลยได้เนี่ย แต่ก่อนไม่คิดมันคูณสองเลย เออนั่นไง เอา เหว เหว อ่ะ โอ้ยแค่นี้ไง ไปโดน
お前はもう死んでいる。
เอาคืนหน่อย แล้วก่อนใครเอฟเฟแต่บอกว่าเออรอเลี้ยว นี่ก่อนไอติมโอเครอเลี้ยวจริงด้วย ต่อไปก็ลอยป้อง ผมเอาจะไม่ออกเลยว่าดูไงว่าผมยิงสองครั้งไอซุม
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
ฝันไปเถอะ ไปใจใครซะเลยไอ้ อ่าชิต
ชีวิตที่เหลือ
อ๋อนั่นไง เอาเฮ้ยสามนัดเดียว โอเคแกไป เดี๋ยววางแถวแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่โดน ซูมยิงอันนั้นแล้วกันเป็นขาด โอ้ย กระสุน โอ้แรงไง ไหนก็ดูหน่อยดิทำไปเท่าไหร่ โอ้โหงัด สามที เอาเว้ยโดนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะอยู่นั้น ไม่หรอก เพื่อความแน่ใจ เดินเองเลย เอา อะไร
สุดยอด
เอาจริงผมอยากได้เลยนะ โอ้วางหัวสักใส่สักที่นึง ปกติคาเฟ่ต้องบางกว่านี้มี โหสามนัดเลย ดีที่เป็นหนึ่งถ้าถ้าสามผมอาจจะตาย โอ้ย ตอนนี้ก็สูเมา ตั้งสามนัดไม่โดนเลย ไอ้ที่เกี่ยวกับโซ่นั้นผมไม่เก่ง โอ้ย ถึงไม่ต้องไปชอบโดนไอ้ปุ่มกากบาทเนี่ย รวม ทาร่า กลับมา ช่วยขี่มาอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสโลว์สามตี โอ้โห สีนี้คุมแน่นอน ยิงจากไกลๆ ไว้ตรงนี้เนี่ย จะได้ แรงๆ ยังแรงไม่พอ เอาผิดทาง ตาแรกก็เอาไม่ดีแล้ว หมดนี้ก็อันพอน่าเล่นอยู่นะ แต่จริงมันใจโชคมากเกินไป เออ และข้อ ตานี้โคตรสุดยอดมากเลย ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ